คลิปนี้นะคะเราจะมากินโปรตีน 100 กรัมต่อวันกันครับ รู้สึกผิดเป็นช่วงที่แบบชดใช้กรรม เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงสงกรานต์แล้วก็กินเยอะกินจุกกินจิกเยอะมาก ไม่ได้ความสำคัญกับการกิน healthy food ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ปกติไม่เคยเดินมาโซนนี้เลย
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาทำ vlog เป็นสาว active แล้วก็กินโปรตีน 100 กรัมต่อวันกันค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome อย่างเป็นทางการนะคะหลังจากออกกำลังกายก็เลยแวะเซเว่นคือตื่นตาตื่นใจมากเพราะปกติไม่เคยซื้ออะไรอย่างนี้เลย เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันจะไม่อร่อย พวกที่แบบมีเวย์มีโปรตีนผสมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอได้ไปเลือกซื้อแล้วก็รู้สึกว่ากำลังจะทำภารกิจก็เลือกไม่ถูกค่ะทุกคน แล้วก็เลยซื้อมาหลากหลายยี่ห้อมาก ซื้อมาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้อะเป็นครั้งแรกที่แบบซื้อของกินในเซเว่นแล้วแบบ500กว่าบาทอะเพราะว่าซื้อน้ำเยอะมาก แล้วก็ซื้ออกไก่มาด้วยอวด แล้วก็กินไข่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิน breakfast ของเราก่อนเลยดีกว่าที่ทำ vlog นี้เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะให้ความสำคัญโปรตีนมากขึ้นแหละ ถือว่าแบบเป็นจุดสตาร์ทของการให้ความสำคัญกับโปรตีนมากขึ้น ซึ่งก็มาทำพร้อมๆกับทุกคน เพราะว่าจริงๆปกติที่ผ่านมาไม่คนที่ไม่ได้ดูโปรตีนเลยทุกคนว่าเรากินเท่าไหร่ ซึ่งเราว่าไม่มีทางถึงแน่นอนอะซึ่งปริมาณที่ WHO หรือแบบ RDA แนะนำต่อวันอะก็คือ at least เลยนะ น้อยที่สุดคือ 0.8 กรัม of protein ต่อน้ำหนักตัวทุกคน ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็ชั่งน้ำหนักตัวแล้ว ตอนนี้หนักประมาณ 47.2 48 อะไรเงี้ย 48 ละกัน คือ 0.8 กรัมอ่ะเป็นปริมาณโปรตีนที่น้อยที่สุดที่ควรจะกินในแต่ละวันที่เพื่อให้แบบร่างกายไม่ขาดสารอาหารอ่ะ เออ อันนั้นคือน้อยที่สุด ถ้าไม่ได้มอนิเตอร์อ่ะ เรายังกินไม่พอด้วยซ้ำอ่ะ เพราะแบบอย่างตอนเช้าปกติเรากินแบบสโคน กินครัวซองมันก็ไม่มีโปรตีนเลยด้วยซ้ำกินกาแฟซึ่งแบบอเมริกาโน่ก็ไม่ได้มีโปรตีนเลยด้วยซ้ำมื้อกลางวันก็แบบก็กินบ้าง กินข้าวกับแต่กับก็คือแบบโปรตีนน่าจะน้อยมากเพราะเนื้อสัตว์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะซึ่งเราว่า carb อะเกิน fat เกิน แต่ว่าโปรตีนไม่ถึงอะเลยรู้สึกว่าถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว vlog เนี้ยก็คืออาจจะทำแบบ 3 วัน ซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบ concern มากขึ้นไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเนาะเพราะโปรตีนมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมันช่วยซ่อมแซมเสริมที่สึกหรอของร่างกาย ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้เนาะแล้วว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือมันทำให้เราอิ่มได้นานขึ้นอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบกินโปรตีนเยอะแล้วมันจะอ้วนหรือเปล่าแบบจริงอะเวลาลดน้ำหนักอะเราต้องการจะลด fat เราไม่ได้ต้องการจะลด muscle ถูกไหมนอกจากนี้คือการที่เรามีกล้ามเนื้อในร่างกายมันจะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญเราดีมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกินโปรตีนในระดับที่เหมาะสมแต่ละวันนะคะใช่ไหมแต่จริงๆเขาก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมว่าแบบแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ปกติแบบ slightly active อาจจะแบบออกกำลังกายบ้างได้เดินบ้างในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็จริงๆควรจะอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.6 กรัมต่อกิโลกรัมอะไรเงี้ยถ้ามากกว่านั้นเป็นคนที่แบบ active มากๆออกกำลังกายทุกวันก็อาจจะแบบ 1.8 ถึง 2 กรัมต่อกิโลกรัมนะคะจริงๆปกติแล้วเราว่าเราอาจจะอยู่ในกลุ่มแบบ slightly active อะไรเงี้ยแต่ว่าไหนๆเราก็ทำ challenge แล้วเราเลยรู้สึกว่าแบบ3 วันเนี้ยเราอยากจะเป็นคน active ด้วย เราก็เลยกำหนดให้ตัวเองอะอยู่ที่ประมาณ 2 กรัมต่อกิโลกรัม ซึ่งมันก็จะอยู่ที่แบบ 96 อะไรเงี้ยเราก็เลยตีเป็นเลขกลมๆเป็นแบบ100 กรัมมาดูกันนะคะว่าจะทำได้ไหมแกดูแบบ อันนี้คือไปซื้ออกไก่มา อกไก่ชิ้นหนึ่งมันแบบ 17 กรัมอะแล้วถ้า100ก็คือแบบ 5 อกไก่ ไม่เคยกินถึงอยู่แล้วอะอันนี้เป็นโปรตีนก็ 31 กรัมอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ 1 ขวดอะเนาะ เราจะกินหมดขวดหรือเปล่า ต้องมาดูกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกยาก ยังไม่ทันเริ่มเลยแต่รู้สึกยากแล้ว ไม่ได้บอกจำนวนโปรตีนในทุกอย่างที่เรากินอะแบบว่าอย่างอันเนี้ยคือก็คือเลือกมาเพราะมันมีเขียน แต่บางอย่างที่สั่งอะมันไม่ได้มีบอกว่าแบบโปรตีนมันเท่าไหร่อะโอเค เริ่มมื้อเช้ามื้อแรกนะจ๊ะท่ามกลางโปรตีนที่ซื้อมาเยอะแต่เราสั่งน้ำมาแก้วนึงเพราะว่าจริงๆปกติตอนเช้าอยากกินกาแฟเราก็เลยหาน้ำที่เป็นแบบเป็นกาแฟที่มีแบบผสมโปรตีนนะทุกคน Plantiful ก็คือซื้อสิ่งนี้มาด้วยเป็นแบบ Plantiful เป็นมันเหมือนมาบอกว่าเป็นเอสเปรสโซ่ Plantogenic เอสเปรสโซ่ผสม banana ผสมอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
เห็นส่วนประกอบว่าเขาใส่เป็นแบบ Plantogenic Espresso ก็เลยลอง search ดูนะคะ
อร่อยอ่ะ
ซึ่งก็เดาว่าเขาน่าจะใส่ 1 ซอง ก็เลยเท่ากับโปรตีน 20 กรัม
อิ่มชัวร์
ไข่ 58 กรัม 2 ก้อน เอ้ย 2 ฟองนะคะ ก็ประมาณ 14
น่ารักอยู่นะ น้องไข่ของฉัน จริงอิ่มมากไอ Plantiful อร่อยว่ะขาวนะคะ โปรตีนสูงนะคะ เข้าใจแล้วทำไมผู้ชายชอบซื้อ แต่อยากลองกินน้ำอันนี้แล้วโปรตีนสูงมาก 31 กรัมนะคะ 0% sugar เป็นของ Plantae นะคะรสช็อกโกแลตไหนลองดูสิ ก็ไม่แย่นี่หว่า โอเคข้างอิ่มเลยแหละ อันนี้นะคะ มาพบปะเพื่อนกิน high protein นะ แต่ว่าแบบ นิดนึง ตอนนี้นะคะ ก็ดูเมนูผ่านไป 30 นาที ยังเลือกไม่ได้เพราะว่าอิ่มมาก เอาจริงๆคือยังอิ่มมาก รู้สึกว่ามันอยู่ท้องมาก แล้วก็กินไป 40 กรัมแล้ว เหลืออีก 60 กรัม ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ
ฝนคนสวยค่ะ
พี่ฝนคนสวย เมื่อกี้เราเล่าให้พี่ฝนฟังว่าตอนนี้กำลังทำ challenge พี่ฝนว่าพี่ฝนทำอยู่
ใช่เมื่อกี้ได้ยินฟังบอกว่าฟังกำลัง challenge โปรตีนซึ่งเราบอกว่าฉันทำอยู่
ทำมาประมาณ 3-4 เดือนแล้ว
จริงเหรอ แล้วเป็นไงบ้างอะ
กล้ามเนื้อใช่ไหมเพิ่มขึ้น2 โลไขมันลดลง 3%
เลิศมาก เป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะคะ Thank you for sharing
Thank you
โอเคมา <gasps> โอเค
อากาศประเทศไทย
เราควรเอามาแค่นี้เนาะ อันนี้กินนะคะ เป็นแบบสมูทตี้ที่มีเวย์ 25 กรัม นี่คือรสชาติของเวย์หรือรสชาติของสมูทตี้ที่มันแปลกๆอ่ะ ตันตะดา ตันตันตะดาตะดาโอเค come back นะคะ ทุกคนตอนนี้อัปเดตก็คือวันนี้กินไป 65 กรัม of protein นะคะ เหลืออีก 35 กรัมแน่คือเอาจริงๆอ่ะ อิ่มมากแบบไม่ต้องกินอะไรแล้วก็ได้ เพราะว่าจริงๆเมื่อกี้หลังจากที่กินสมูทตี้ใช่ไหมก็มีกินจุบกินจิบสั่งน้ำผลไม้มากินอีกนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งไม่น่ามีโปรตีนอาจจะแบบมีน้อยมากอะไรเงี้ยไม่นับประกัน แล้วก็เหลืออีก 35 กรัมที่เราจะต้องพิชิต ก็เลยสั่งอกไก่นะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยอกไก่ 200 กรัม แกดูดิ very clean เกิดมาฉันไม่เคยกินอะไร clean ขนาดเนี้ยมาลุยกันต่อพรุ่งนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องออกกำลังกายนิดนึง พรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อนะจ๊ะ เอชูไปออกกำลังกายกันครับ เอาตรงๆป่ะ ยังอิ่มอยู่เลยงงมากเพราะปกติแบบอาจจะไม่ได้กินโปรตีนเยอะขนาดนี้แล้วก็วันนี้ตอนกลางวันมีนัดกินข้าวกับครอบครัวนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะต้องกินเยอะมากๆคราวนี้คิดว่าจะกินอะไรเบาๆเมื่อวานไปช็อปมาแบบว่าเป็นเวย์ช็อปมาหลายอันเลยเดี๋ยวค่อยๆทยอยกินลองทยอยกินดูนะคะนี่เป็นรสกล้วยของ Fit You นะจ๊ะอันนี้จริงๆเราเคยกินแล้วแหละแบบมีหลายรสอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยมีรสเมลอนกับรสกล้วยกินรสอะไรดีครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบพืชอันนี้15 กรัม healthy สุดๆมาเช็ค อร่อยไหนๆก็ไหนๆนะเมื่อวานซื้อมาเยอะมากเดี๋ยวลองกินอันนี้แล้วก็กินอันนี้แบบ1 ใน 5กิน1 ใน 5แล้วก็กินอันนี้รวมกันก็จะเป็น20 กรัมนี่เป็นของเมจินะคะ หอมนะเนี่ย อร่อยว่ะแนะนำให้ทุกคนเวลาจะกินอะไรอ่ะอย่าลืมดูฉลากข้างหลังนะคะแล้วก็อย่าลืมดูด้วยว่าที่เขาเขียนอ่ะมันคือหน่วยบริโภคเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวทำงานแล้วก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้กินอะไร Half of them ฉันกินทูน่าด้วยเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มหิวแล้วมันก็เค็มๆแต่ว่าก็ healthy ดี healthy ทูน่า ที่ทำคลิปเนี้ยเพราะเรารู้สึกว่าแบบเราก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์คนนึงอะไรเงี้ยเป็นแบบบุคลากรที่แบบสาธารณสุขคนนึงไหนๆเราก็แบบมีช่องมีอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะช่วยรณรงค์ให้คนไทยรักสุขภาพมากขึ้นดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นก่อนที่มันจะสายเกินไปเราอาจจะชอบมาสำนึกตอนที่มันเกิดไปแล้วใช่ไหมแล้วเราค่อยมา regain แล้วค่อยมาออกกำลังกายตอนที่เกิดโรคแล้วนู่นนี่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องป้องกันก่อนกันมันก็ง่ายๆเริ่มง่ายๆเราทุกคนรู้อยู่แล้วอย่างแบบกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายกินโปรตีนเราทุกคนรู้อยู่แล้วแต่แค่ยังไม่รู้สึกว่ามันสำคัญอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยมันสำคัญนะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วกลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงก็พิมพ์บอกข้างล่างด้วยนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบมันจะได้เป็นกำลังใจให้กับเราในการแบบทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอะเรื่องการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์มันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละของการที่มีชีวิตที่แบบ healthy อะไรเงี้ยนอกจากเรื่องการกินการออกกำลังกายแล้วนอกจากนั้นพวกแบบเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามแต่ละวัยหรือว่าการตรวจคัดกรองทุกคนพ่อแม่เราก็เป็นแบบให้ไปตรวจก็จะแบบกลัวกลัวเป็นเอ้าแล้วถ้าเป็นแล้วไม่ตรวจแล้วมันจะยิ่งแย่กว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างของฟังเป็นผู้หญิงเนาะก็อาจจะต้องแบบไปคัดกรองมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกอะไรเงี้ยซึ่งฟังก็ไปมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะบอกทุกคนว่าแบบเอ้ยอย่าละเลยสิ่งเหล่านี้อย่าลืมไปฉีดวัคซีนคัดกรองโรคต่างๆตามช่วงวัยของแต่ละคนซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนไทยมีสิทธิ์นะคะจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะคะทุกคนสามารถไปรับบริการสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคจากสปสช.ได้ซึ่งสปสช.เนี่ยเขาก็เป็น
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ที่เหมือนเขาเนี่ยก็จะมาดูแลเรื่องแบบการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคต่างๆก่อนที่จะเกิดโรคเพื่อแบบลดภาระของประเทศในการดูแลด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วการป้องกันมันใช้ทรัพยากรอะไรน้อยกว่าการรักษาเยอะมากๆเลยเหมือนเขาเป็นหน่วยงานที่จะมาช่วยดูแลพวกเราในเรื่องนี้ซึ่งคนไทยทุกคนมีสิทธิ์เขามีวัตถุประสงค์เพื่อแบบลดปัจจัยเสี่ยงอัตราการตายจากแบบการเกิดโรคอะไรเงี้ยซึ่งเขาเนี่ยทำอะไรบ้างใช่ไหมซึ่งเขาก็ทำตั้งแต่ในเรื่องของการคัดกรองดูว่าแบบมีความเสี่ยงไหมกับการเกิดโรค ต่างๆตามช่วงวัย2ก็คือแบบในช่วยในเรื่องของการให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับประชาชน3ก็คือการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันการฉีดวัคซีนการใช้ยาต่างๆเพื่อแบบป้องกันเป็นการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ป้องกันโรค นะคะว่าก็จะแบบเป็นช่วงวัยตามกลุ่มอายุแบบเป็น5กลุ่มด้วยกันตามที่ขึ้นอยู่ทางตรงนี้เลยนะคะก็นี่เดี๋ยวแปะเว็บไซต์ให้ทุกคนเข้าไปดูกันนั่นแหละอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญก่อนที่จะเกิดโรคมากกว่าเพราะว่าพอเกิดโรคแล้วมันแบบเป็นภาระของทั้ง คนที่เรารักของประเทศชาติแล้วตัวเราเองก็อาจจะแบบรู้สึกแบบไม่มีความสุขด้วยอะไรเงี้ยเนาะแล้วทุกคนอย่าลืมว่าทุกคนมีสิทธิ์โดยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วก็ใช้บริการได้2ช่องทางนะคะ1ก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้าไปที่เมนูสุขภาพแล้วก็2ก็คือเป็นเว็บไซต์ของสปสช.เลยหรือถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยก็สามารถยื่นบัตรประชาชนเพื่อเข้ารับบริการได้เลยหรือถ้าใครฟังแล้วยังสงสัยอยู่เราพูดจาไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวแปะช่องทางไว้ให้ตรงนี้ปรึงปรึงปรึง เนี่ยทำ challenge เยอะแยะมากมายเพราะว่าจริงๆก็ตัวเราเองก็อยากปรับเปลี่ยนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเปลี่ยนไปพร้อมๆกันประมาณนี้ค่ะมาดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะจ๊ะโอ้เช้านี้ฉันกินไปตั้ง33แล้วอะเหมือนเมื่อวานรู้สึกว่าเริ่มต้นดีมีชัยสปสช.เอาโปรตีนปอนสั่งโปรตีนหน่อยปลาหิมะไหม นะคะโปรตีนนี่โปรตีนกี่กรัม
เต็มที่ก็สาม
เดี๋ยวรวมวันนี้ทีเดียวนะคะมื้อนี้ เมื่อกี้กินไปโปรตีนกี่กรัมเฉลี่ยคิดว่า
โปรตีนไม่แน่ใจแต่ว่า carb load มาก ไม่เป็นไรเป็น
<laughs>
pre workout
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายต่อเจมี่บอกว่าเจมี่ปกติแบบออกแบบว่ากินโปรตีนอยู่แล้ว
อืม
ใช่
มีทิปส์ไหมคือนี่จะกินให้ได้100 กรัมต่อวัน
จริงๆอ่ะ
ปอนด้วยอะ
พวกกินพวกเวย์เนาะแล้วก็แบบ
อกไก่ปั่นเท่านั้น
อกไก่ปั่นเนาะ
อกไก่ปั่น
ใช่
คือมันนึกทำให้นึกถึงแบบอาหารแบบคนไข้ด้วยปะที่แบบใส่ทางจมูกอะมันแบบหมายถึงว่า
อ่า
<laughs> นี่มันแบบปั่นว่ะ
ลองก่อนลองก่อน
มือนี้นับไม่ได้เลยอะ
10น่าจะถึงนะ
ก็ ถึง20ถึง20
25แล้วกัน
อ่ะได้
25
ใช่ใช่
25 กรัมโปรตีน
25 กรัม of protein แล้วกันนะคะโอเคมีอะไรเสริมไหมครับ
5 กรัม
อันนี้
40 แฟต
ตัดออกตัดออก
ไปครับไปยิมครับสู้ซิกแพคกันกำลังมาทุกคนมันแบบ I feel it coming อ่ะทำไมของเรา
And all right, guys, relax. Back in the right spot. Five.
เสร็จแล้วจ้า
ใช่ไปหมดทั้งคู่
มาจอยนะคะ
ก็คืออาหารจีนไปแล้ว1/8
<laughs> 1/8เหลืออีก7/8ต้องเข้าอีก7คลาส
ใช่
วันนี้แป๊บนึงนะคิดก่อนวันนี้กินไปเหลือประมาณ42 กรัมโปรตีนที่ต้องกินนะเว้ยเราก็เลยจะมากิน
จริงฟังถ้ามึงหยิบสักหนึ่งอันมึงจะได้แบบดี
อกไก่ปั่นเพราะอกไก่ปั่นอ่ะมันเยอะจริงอ่ะทำไมเขาตั้งชื่อยี่ห้อว่าไก่วะ
บลูเบอร์รี่โยเกิร์ต แคลิฟอร์เนีย prune โยเกิร์ต ไม่แน่
ถ้าติดใจก็อาจจะกินทุกวัน
อ่ะแกะเลยค่ะ อ๋อมันเป็นรสชาติที่ทำไมคะเราแค่ไม่คุ้นเคย
รอบสอง ถูกต้องเราอ่ะต้องทำในสิ่งที่เรากลัวทุกๆวัน
อ๋อช้อนหลายอัน โอเคเพื่อมันจะได้เคยชิน
เราจะแบบต้อง get out of our comfort zone
ถูก
ค่อยๆเวลาปรับตัวแต่ไม่แย่ไม่แย่ทุกคนไม่แย่โปรตีนมันเยอะ
น้อยมาก
ในวันที่เรายังไม่คุ้นชินกับอกไก่นะคะ เราก็พึ่งพาสมูทตี้ไปก่อน อันนี้เป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่เกรสมันจะแบบผสมหลาย ๆ ผลไม้อะไรเงี้ย แล้วก็มีโปรตีน add 20 กรัมนะคะ ชิม อร่อย ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาแล้ว แต่ยังไม่ได้กลับบ้านมากลับมาร้านก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราแบบมีภารกิจ เพราะว่าพรุ่งนี้พรทำงาน เราก็เลยจะต้องมาเคลียร์งานที่ร้านนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องเคลียร์หลายอย่าง วันนี้จะไม่ได้กลับบ้านเราก็เลยให้คุณแม่ grab อกไก่ที่เราซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานมาให้นะคะ แล้วก็แม่บอกว่าแม่มียำมาด้วยยำแซลมอน ก็เลยบอกให้ Grab มาอิ่มมากตอนนี้แบบมันไม่ต้องกินแล้วอะโอเคค่ะเดี๋ยวเรารีบเคลียร์งานกันดีกว่างานมากมาย แต่ถึงงานเยอะยังไงสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญว่าถ้าฮาร์ดแวร์ไม่ดีถึงแม้ว่าซอฟต์แวร์จะดีไม่ จะเปรียบเปรยอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ มันต้องไปด้วยกันทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ร่างกายเราเหมือนฮาร์ดแวร์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ เคยได้ยินเขาพูดมาก็พูดมาต่ออีกที <laughs> ตาดา อู้ดูดีมากขึ้นนะเนี่ยเย้กลับมานะคะ นี่จริงๆอันนี้ถ่ายงานไปอร่อยจริงถ้าเราเก็บว่ามี 2 กรัม กินไป 2 ขวดก็ 4 กรัมจริงๆยังไงก็ถึงอ่ะ โอ้โหเนี่ยจานนี้ดูแบบโปรตีนเน้นๆเพราะมีอกไก่ก็ 15 กรัม แล้วก็แซลมอนอีก อร่อย Good morning Rice and Shine นะคะ ยังอิ่มมากๆ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกัน แล้วก็เดี๋ยวเรากินอะไรแบบเบาๆนะคะ ก็เลยเมื่อกี้ไปซื้อเป็นกรีกโยเกิร์ตมานะคะ ซึ่งเขาบอกว่ากรีกโยเกิร์ตอะมันมีโปรตีนสูง เพราะเหมือนมันแบบมัน dense มันแน่นเนาะ เหมือนแบบกระบวนการการทำอะไรเงี้ย เหมือนมันรีดแบบอย่างอื่นออกอะแล้วก็เหลือแค่แบบโปรตีนเน้นๆอะไรเงี้ย ก็คือแก้วนี้ 20 กรัม of protein นะคะ วันนี้ไม่ได้ตื่นมาวิ่งตอนเช้าใช่ปะคิดว่าเดี๋ยวอาจจะแบบออกไปเดินเล่นนิดนึง เพราะว่าให้มันแบบ active active หน่อย เพราะว่าเรากินเยอะใช่ไหมเราก็ต้องแบบไปเดินนิดนึง มื้อกลางวันนะคะ เราก็สั่งอาหารมาจากร้านอาหารใน Grab นี่แหละ เลือกอันที่เมนูแบบที่มีโปรตีนเยอะสุดในร้าน ซึ่งก็คืออันนี้นะคะ เป็นหมูเด้ง ซึ่งมีโปรตีนถึง 40 กรัมด้วยกัน ตอนนี้เลิกนะคะ เราก็เลยมาซื้อน้ำสมูทตี้กิน เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่กินเมนูนี้ แล้วก็อร่อยมาก ชื่อว่า Strawberry นะฮะ เมื่อกี้ลอง search ดูเขาบอกว่ามีโปรตีน 13 กรัม ถือว่า so far so good แต่อีกประมาณ 22 กรัมเราก็จะครบเป้าหมายแล้วค่ะ รู้สึกว่าตั้งแต่ทำ challenge เนี้ยยังไม่หิวสักยังไม่เคยหิวเลย ตั้งแต่ทำ challenge เนี้ยอ๋อโอเค come back โอ๊ยขาแบบปวดเอื้อโอเคกลับมากิน อร่อย เออจริงๆแบบ เป็นครั้งแรกที่แบบกินแบบพวกแบบที่มีโปรตีนอะวันนี้ชิลๆเพราะว่าไปยิมมาแล้วก็เมื่อกี้กินแบบขนม ซึ่งมันอร่อยมากเลยอะนี่ก็เลยกลับมากินอะไรเบาๆอย่างนี้นึงนะคะเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็อิ่มอีกแล้ว อิ่มทุกวันอ่ะก็จบไปแล้วนะคะ ภารกิจกิน high protein 3 วันนะคะ ซึ่งกินแบบมากกว่า 100 กรัมต่อวัน ซึ่งฉันทำได้ด้วยไม่น่าเชื่อ ที่ผ่านมากินโปรตีนไม่เคยถึงเลย หรือแม้กระทั่ง least อะที่แบบ least ถึงหรือเปล่ายังไม่ชัวร์เลยอะเอาจริงๆนะ มันไม่ใช่ว่ากินเพื่ออยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่เพื่อกิน แต่ว่ามันคือการที่ว่าแบบก็คือกินเพื่ออยู่แบบมี สุขภาพที่ดีด้วย ซึ่งเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยต้องแบบใส่ใจเรื่องการกินในแต่ละมื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนการกิน 100% อะแต่มันแค่อาจจะต้องแบบปรับนิดนึงแค่นั้นเองมันก็แบบช่วยได้แล้วอย่างแบบปกติกินนมธรรมดาก็จะกินแบบนมที่มี add on โปรตีนนิดนึงหรือแบบกินสมูทตี้ก็กินสมูทตี้ที่ใส่โปรตีนนิดนึงหรือกินแบบโยเกิร์ตธรรมดาใช่ปะก็เปลี่ยนเป็นกรีกโยเกิร์ตอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นแบบ detail เล็กๆที่มันอาจจะแบบเพิ่มขึ้นในแต่ละมื้อนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่ว่ารวมๆแล้วมันก็แบบทำให้แต่ละวันมันก็เปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันแต่หลังจากนี้ก็อาจจะเดี๋ยวแบบเบาลงอาจจะเป็นสัก 1.2 กรัม per กิโลอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเหมาะกับเราถ้ามีโอกาสอีกนะคะเดี๋ยวไว้จะทำเป็นระยะยาวเพราะว่าจริงๆหลังจากนี้ก็ตั้งใจว่าอยากจะกินโปรตีนมากขึ้นจริงๆเพราะรู้สึกว่าพอกินแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ใครมาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมว่าเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้และนอกจากเรื่องการกินเรื่องการออกกำลังกายมันก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกเรื่องการฉีดวัคซีนเรื่องการแบบป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้เสมอเริ่มเลยโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะใครอยากทำให้ทำ challenge อะไรอีกบอกได้